ถ้าถามฉันนะ ฉันเองก็อยากมีลูก แต่คงต้องเคลียร์ตัวเองก่อนอะไม่ใช่ให้เขาเกิดมาในสภาพที่แร้นแค้น หรือบางคนนะมีลูกแล้วไม่มีเวลาเลี้ยง ต้องส่งไปให้ปู่ย่าตายายที่ต่างจังหวัดเลี้ยงอะ นี่ ฉันถามหน่อยเถอะ ถ้ามีลูกแล้วดูแลเขาได้ไม่ดี จะมีทำไมวะ
ดูคลิปอะไรอยู่อะคะกัน
ดูคลิปพ่อสอนลูกชายเตะบอลน่ะ นี่เห็นแล้วก็อยากมีลูกเลย ฮะ เรามีลูกกันไหม
รออีกหน่อยนะคะกัน ฟ้ายังไม่พร้อมจะมีลูกตอนนี้อะค่ะ ฟ้ารู้สึกว่า ฟ้ายังใช้ชีวิตไม่คุ้มเลย
แต่กันพร้อมแล้วนะ พร้อมมากด้วยเนี่ย
ฟ้ายังไม่พร้อมจริงๆนะคะกัน แค่เราทำงานมันก็เหนื่อยมากพอแล้วอะไหนจะเรื่องหนี้สินของเราสองคนอีก
ฟ้า ถ้าเราให้พร้อมแล้วเมื่อไหร่เราจะมีลูกสักทีอ่ะ
คำว่าพร้อมของฟ้า ไม่ได้หมายความว่าแค่เรื่องเงินนะคะ แต่มันเป็นเรื่องของเวลาที่เราจะต้องมีให้ลูกด้วย
งั้นก็ตามใจฟ้าแล้วกัน ไม่มีก็ไม่มี
จะไปไหนอะกัน ฟ้ายังอธิบายไม่จบเลย
วันนี้วันหยุด กันจะไปเที่ยวเล่นบ้านพี่อยากไปเล่นกับหลาน
งั้นก็อย่ากลับค่ำมากนะ ฟ้ารอกินข้าวเย็นด้วย กัน อืม นี่ คุณดื่มเหล้ามาเหรอคะเนี่ย ปกติคุณไม่เคยดื่มนี่นา
อืมไม่ต้องมายุ่ง
นี่คุณดื่มเหล้าประชดฟ้าเรื่องเมื่อเช้านี้ใช่ไหมคะ
ขอถามตรงๆเลยนะ ที่คุณไม่อยากมีลูกกับผมเนี่ย เพราะยังคิดถึงแฟนเก่าอยู่ใช่ไหม
ฟ้าว่ากันคงเมามากแล้วค่ะ ไปนอนเถอะค่ะ
การไม่ได้เมา กันยังมีสติดี บอกมานะ ว่ายังรักแฟนเก่าอยู่ใช่ไหม
ถ้าฟ้ายังรักแฟนเก่าอยู่ฟ้าจะมาแต่งงานกับคุณทำไมคะ อย่ามาหาเรื่องกันดีกว่านะ
ไม่ได้หาเรื่องแค่พูดความจริง
กัน ถ้าคุณยังขืนพูดเรื่องนี้ต่อฟ้าจะไม่คุยกับคุณแล้วนะคะ
ตอนเนี้ย แฟนเก่าฟ้ามันหย่ากับเมียมันแล้ว ถ้าอยากกลับไปหามันก็บอกกันก็ได้ ไป ไป โอ้ย
กัน กัน เป็นอะไร หน้าเป็นตูดเชียว
ก็เรื่องเดิมแหละ ทะเลาะกับฟ้าเรื่องลูกอะ ทำไมผู้หญิงสมัยนี้เขาถึงไม่อยากมีลูกวะ
ถ้าถามฉันนะ ฉันเองก็อยากมีลูก แต่คงต้องเคลียร์ตัวเองก่อนอะไม่ใช่ให้เขาเกิดมาในสภาพที่แร้นแค้น หรือบางคนนะมีลูกแล้วไม่มีเวลาเลี้ยง ต้องส่งไปให้ปู่ย่าตายายที่ต่างจังหวัดเลี้ยงอะ นี่ ฉันถามหน่อยเหอะ ถ้ามีลูกแล้วดูแลเขาได้ไม่ดี จะมีทำไมวะ
ที่แกพูดมามันก็มีเหตุผลแหละ แล้วมีเหตุผลอื่นอีกไหมแบบว่า ฟ้ายังรักแฟนเก่าอยู่เลยไม่อยากมีลูกกับฉันอะ
ฉันดูออกนะว่าฟ้าเขารักแกมาก แฟนเก่าฟ้าเขาเป็นถึงเจ้าของบริษัท แต่เขาก็เลือกที่จะมาลำบากกับผู้ชายธรรมดาธรรมดาสมองตื้นๆอย่างแกอะ
นี่ นี่แกหลอกด่าฉันเหรอเนี่ย
ฉันพูดเตือนสติ ฉันไม่ได้ด่าเว้ย
แล้วทำไมฟ้าถึงไม่อยากมีลูกกับฉันล่ะ
ฉันว่านะ แกเลิกตั้งคำถามนี้กับคนอื่น แล้วไปถามฟ้าเองดีกว่า เพราะเหตุผลของแต่ละคนอะมันไม่เหมือนกัน เอาเอานี้ไปตรวจฉันด้วย ทำเสร็จแล้ว
ฟ้า เดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วมากินข้าวด้วยกันนะกันทำของโปรดฟ้าไปเพียบเลย
ฟ้าไม่หิว ฟ้าเหนื่อยแล้วก็ง่วงด้วย
เออฟ้าฟ้า กินสักหน่อยก็ยังดีนะการทำเองกับมือเลยอะ อร่อยมากด้วย
ค่ะ
ฟ้า กินข้าวเช้าก่อนสิ เวลารถติดจะได้ไม่หิวเดี๋ยวกันทอดไข่เจียวให้ฟ้าด้วย
ฟ้าไม่หิวค่ะ
เมื่อวานเย็นฟ้าก็ไม่ได้กินข้าวเลยนะ ถ้างั้นเดี๋ยวกันห่อกับข้าวให้เอาไหมจะได้ไปกินที่ทำงาน
ไม่ต้องหรอกค่ะ ฟ้าไปทำงานก่อนนะคะ
ฟ้า
มีอะไรคะ
คือ กันอยากจะ ฟ้าขับรถดีๆนะ
ค่ะ
อ้าว พี่จิมมี่ มาหาผมถึงที่ทำงานมีอะไรหรือเปล่าครับ
กัน พี่มีเรื่องจะมารบกวนกันอีกแล้วอ่ะ
เรื่องเงินอีกแล้วใช่ไหมครับพี่ รอบนี้ค่าอะไรล่ะครับ แต่รอบที่แล้วที่พี่ยืมผมไปผมยังไม่ได้คืนเลยนะ
ก็เรื่องค่าเทอมของลูกพี่นะสิตั้งสองหมื่นน่ะ พี่ไม่รู้จะไปหายืมใครแล้วจริงๆ นี่บัตรเครดิตของพี่ก็เต็มทุกใบ เมียพี่ก็ดันมาตกงานอีก
นี่ผมเห็นแก่ลูกพี่หลานผมนะ ผมถึงให้พี่ยืมอีกอะ บัญชีเดิมใช่ไหมครับ เรียบร้อยครับพี่ ยังไงพี่ก็ทยอยคืนผมบ้างนะ
ขอบใจมากนะกัน ที่ช่วยเหลือพี่อ่ะ มีลูกนี่มันเหนื่อยจริงๆเลยนะ ทั้งค่าเทอม ค่าใช้จ่ายสารพัดเลยอ่ะ นี่กันโชคดีมากเลยนะที่กันยังไม่มีลูกอ่ะ
มีลูกมันควรจะมีความสุขไม่ใช่เหรอครับพี่ ผมเห็นใครๆเขาก็อยากมีลูก ขนาดผมเองยังอยากมีเลย
พี่ว่ากันนะมีลูกเมื่อพร้อมดีกว่า โดยเฉพาะเรื่องเงินน่ะ จะได้ไม่ต้องมานั่งเครียดเหมือนพี่นี่แหละ ดูสิ หาความสุขไม่เจอเลย ขอบใจมากนะ
ไม่โทรไม่ติดเนี่ย หรือปิดเครื่องเพราะไม่อยากคุยกับเรา ฟ้า ทำไมฟ้ากลับมาเย็นขนาดนี้อ่ะนี่มันจะค่ำแล้วนะ กันใจคอไม่ดีเลยอ่ะ นึกว่าฟ้า
นึกว่าอะไร
นึกว่าฟ้าทิ้งกันไปแล้วอ่ะ
คิดอะไรเลอะเทอะจะทิ้งอะไรล่ะเพลินว่ารถหม้อน้ำฟ้ามันพังแล้วแบตโทรศัพท์ฟ้าก็หมดด้วยอ่ะ
ฟ้า กันขอโทษเรื่องเมื่อวันก่อนนะ ตอนนี้กันมาคิดคิดดูแล้วอ่ะ ถึงเราจะยังไม่มีลูก เราก็มีความสุขกันได้
ก็อย่างที่ฟ้าบอกล่ะค่ะไม่ใช่ว่าฟ้าไม่อยากมีลูกนะแต่แค่มันไม่ใช่ช่วงเวลานี้เท่านั้นเอง
กันเข้าใจแล้ว
ทุกวันนี้ขนาดเราสองคนยังไม่ค่อยมีเวลาให้กันเลยหรือจะเจียดเวลาไปเยี่ยมพ่อกับแม่เราก็ยังทำไม่ได้เลยแล้วจะเอาเวลาไหนมาเลี้ยงลูกอะคะ การเลี้ยงลูกอะไม่ใช่เลี้ยงแค่วันสองวันนะแต่ว่าเราต้องอยู่กับเขาไปทั้งชีวิต
กันนึกว่าที่ฟ้าไม่อยากมีลูกเพราะว่า ยังรักแฟนเก่าอ่ะ
ฟ้าจะรักใครได้อีกล่ะคะ ในเมื่อใจของฟ้าดวงเนี้ย มันได้ให้ผู้ชายคนนี้ไปหมดแล้ว
ฟ้า ต่อไปกันจะขยันทำงานเก็บเงินให้ได้มากที่สุดนะ เพื่อลูกของเราในอนาคต
ดีมากค่ะ แล้ว เงินเดือนเดือนเนี้ยโอนเข้าบัญชีฟ้ายัง
ยังจ้ะ
รีบโอนตอนนี้เลยชักช้าเราอะ
โอเคเดี๋ยวโอนให้เลย
น่ารักที่สุดเลยค่ะ ระวังนะ ถ้าฟ้ามีลูกเมื่อไหร่อ่ะฟ้าอาจจะรักคุณน้อยลงก็ได้
เฮ้ย ถ้างั้น ผมเปลี่ยนใจไม่มีลูกแล้วดีกว่า
<laughs> ก็หน่อย
ขอโทษจริงๆนะ บางครั้งสูตรสำเร็จของความรักที่สมบูรณ์ไม่จำเป็นต้องมีลูกเสมอไป ชีวิตคู่ที่ไม่มีลูกก็สามารถมีความรักที่สมบูรณ์ได้ จงคิดมีลูกเมื่อพร้อมเพราะถ้าเราไม่พร้อม เราจะไม่มีปัจจัยในการเลี้ยงดูลูกให้เป็นคนที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้
ห้าสี่สามสอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จำชิบหาย เวลาเขาไม่จำไอ้กล้วย ใจร้อน ห้า
อันนี้ด่าเขาเนาะ